ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan ทารอตนะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องความรักชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีมีนคือผู้ที่เกิดแต่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน อิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในเรือนเกิดสามารถดูได้ ดูได้ทุกกลุ่ม ฟังได้ทุกกลุ่มนะคะ แอล จี บี ที คิว ได้หมดเลย การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง อย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของเรา เพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัว มันอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งหรือไม่ตรงเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าดูแล้วอึดอัดใจฟังแล้วอึดอัดใจสามารถข้ามคลิปนี้ได้เลย ขออภัยเรื่องเสียงดังนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองราศีมีนนะคะ มาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมีน ในคลิปนี้จะมีทั้งคนมีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดจะเป็นเช่นไรนะคะ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะ ชาวราศีมีนนะคะ เป็นยังไงเอ่ย คนมีประเด็นความรัก ชาวราศีมีน ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกัน คุณมีเรื่องราวความรักแบบไหน สี่ดาบนะคะ The Fool Judgment นะคะ แปดดาบ ราชาถือเหรียญ สามไม้เท้า Chariot นะคะ Devil High Priestess แล้วก็เด็กถือเหรียญค่ะ เอาละค่ะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวมีน คนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนนะ ผู้อ่านมองว่า ช่วงนี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนาะ ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ต่างคนต่างถอยในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ มันเหมือนมีประเด็นบางสิ่งบางอย่างที่กำลังหาคำตอบอยู่ว่า ใครบางคนในนี้โกหกอะไรหรือเปล่านะคะ นะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนเร้นไว้อยู่นะคะคุณอาจจะติดต่อเขาน้อยลง หรือเขาอาจจะติดต่อคุณน้อยลงช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาของการแบบไปอยู่กับตัวเองนะคะ หรือการไปทบทวนความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่า ปล่อยให้กันเป็นอิสระตอนนี้นะคะนะ เหมือนแบบว่าไม่ได้ผูกมัดไม่ได้อะไรนะคะ เหมือนแต่ก่อนนะ เหมือนกับว่าเอาละอยากทักทายมาก็ทักทายมา ไม่ทักทายก็ไม่เป็นไร เหมือนแบบต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าพูดคุยยังพูดคุยกันยังไม่ได้เลิกลานะคะ Judgment คุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตา เชื่อในเรื่องของเวรกรรม เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ คุณน่าจะ ไปรับรู้หรือไปเห็นเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ นะ เก้าดาบนะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย อยู่ในกลุ่มของธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อาจจะมีความลับต่อคุณนะคะนะมีความลับต่อคุณเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาปกปิดไว้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนเก่าๆย้อนกลับมาหรือเปล่านะคะนะหรืออาจจะมีการพูดคุยกับคนใหม่ๆนะคะแล้วคุณอาจจะไปรู้ไปจับโป๊ะได้นะคะพอสอบถามไปเขาบอกว่าเป็นแค่คนรู้จักนะแต่คุณอาจจะไปรู้มากกว่านั้นก็ได้นะคะหรือเรื่องราวนี้อาจจะเป็นการสลับกันได้นะทุกคนนะราชาถือเหรียญบ่งบอกว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้คุณไม่มั่นใจเลยนะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะสร้างอนาคตสร้างชีวิตกับคนคนนี้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณอาจจะวิตกกังวลคุณไม่มั่นใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วนะนะคะคุณเจอเป็นแบบรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเปล่าในสิ่งที่คุณคิดนะมันเหมือนกับว่ามีลางสังหรณ์หรือมีบางสิ่งบางอย่างนะที่ทำให้คุณรับรู้ว่ารักครั้งนี้มันต้องมีมากกว่า สองถึงสาม คนนะคะนะชาริออตนะคะ ตอนนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองเปลี่ยนไปตัวเขาไม่เหมือนเดิมคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณนะแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะเดาใจยากเป็นคนสองบุคลิกอย่างที่บอกแหละนะคะนะเป็นคนสองบุคลิกอยู่ในอาชีพของกลุ่มงานราชการก็ได้หรือกลุ่มรัฐวิสาหกิจก็ได้นะทุกคนนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยให้ใครแบบอ่า ได้เข้าไปรู้ถึงชีวิตเขามากมายนะคะมีเพื่อนน้อยคบหาสมาคมเพื่อนก็น้อยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนสองบุคลิกนะคะนะตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องการให้คนมารักมาชอบไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันเพศตรงข้ามก็ตามนะดูเหมือนว่าเขาจะขาดคนกลุ่มนี้ไม่ได้ขาดเพื่อนขาดคนสื่อสารไม่ได้นะคะมีเพื่อนน้อยจริงแต่ว่าต้องการแบบคอนเน็กตลอดเวลานะคะเหมือนแบบ เอาไว้ประโยชน์บางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็มีได้นะคะนะณสถานการณ์ตอนนี้ผู้อ่านมองว่าต่างคนต่างนิ่งเงียบหรือเปล่านะคะแล้วก็มันเหมือนเป็นรักที่ไม่เปิดเผยไหมตอนนี้เป็นรักที่อยู่ในความลับหรือเปล่านะคะอาจจะมีในเรื่องของอ่าระยะเวลาหรือข้อกำหนดอะไรกันหรือเปล่าว่าเอาล่ะช่วงนี้เราอาจจะห่างกันนะถ้าเกิดว่าใช่ก็คงจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะคะเขายอมรับข้อเสนอในสิ่งที่คุณพูดนะนะคะคนสองคนไม่อยากห่างกันหรอกแต่มันมีประเด็นตรงนี้ขึ้นมาพออีกคนถามปัญหาอีกคนไม่สามารถหาคำตอบให้ได้มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ว่าคุณสองคนน่าจะมีประเด็นและยังไม่ได้เคลียร์กันนะสุดท้ายนะผู้อ่านมองว่า น่าจะมีการแบบ ไม่ได้คุยกันบล็อกกันเกิดขึ้นหรือเปล่าเกิดจากความน้อยใจหรือเปล่าคุณอาจจะบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณก็ได้นะตรงนี้นะคะนะเหมือนปิดช่องทางไม่อยากติดต่อไม่อยากสื่อสารนะคะหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการเคลียร์ในเรื่องส่วนตัวหรือเปล่านะคะนะเรามาดูหน่อยว่าคนที่ชาวราศีมีนคนมีประเด็นความรักดิวอยู่ด้วยเนี่ยตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะหรือว่าเขารู้สึกยังไงโดยการเปิดไพ่ห้าใบนะคะทุกท่านนะดูความรู้สึกเขาหน่อยแล้วก็สิ่งที่เขาคิดนะเป็นยังไงเอ่ย สามถ้วยนะคะ หกเหรียญ หนึ่งเหรียญ ราชาถือถ้วย แล้วก็ Lovers อืม ถ้าตามหน้าไพ่ผู้อ่านมองว่าเขาชอบคุณนะ เนี่ย Lovers เนี่ยเขาชอบคุณมาก เขาหลงไหลคุณมาก เขาไม่อยากจะตัดความสัมพันธ์นี้นะ นะคะ มันเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทุ่มเทให้กับเขาอ่ะ เขาได้รับเต็มที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือการช่วยเหลืออะไรต่างๆนานานะคะตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองนะไม่มั่นคงในเรื่องของความรักหรือเปล่า ไม่มั่นคงในเรื่องของหัวใจตัวเองหรือเปล่า เหมือนเขากลับไปคุยกับคนเก่าๆ เหมือนเขากลับไปสื่อสารกับกลุ่มคนเก่าๆที่เขาเคยดีลอยู่นะคะนะ เขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะนะคะ เหมือนเขาต้องการใครสักคนที่เข้าใจเขาอะนะคะนะ ตอนนี้เขามองว่าคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขาแหละนะคะ ราชาถือถ้วยเขายังมีคุณอยู่ในใจอยู่นะ แต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะ เขามองว่าคุณน่าจะยังไม่เปิดโอกาสให้เขาได้อธิบาย แต่บอกได้เลยว่าคนคนนี้ รักคุณมาก แล้วก็อยากสานสัมพันธ์ต่อนะ อยากไปต่อในความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ แต่มันอาจจะมีปัญหาที่เขาไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ตอนนี้นะคะ ก็เลยเป็นในสิ่งที่ว่ารอเวลารอจังหวะหรือเปล่านะคะนะ ตัวคุณล่ะรู้สึกยังไงในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณคิดอะไรอยู่ ราชินีถือดาบนะ เก้าไม้เท้า ห้าดาบ เดอะซัน แล้วก็ หนึ่งไม้เท้านะ สำหรับตัวคุณเองนะ ชาวราศีมีน คนมีประเด็นนะคะ ผู้อ่านบอกว่าตัวคุณเองต้องการจะตัดความสัมพันธ์หรือเปล่า คุณก็เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีนะ เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีในตัวเอง ถ้าเป็นตัวเลือกของใครคุณไม่เอาแน่นอน นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะ ก้าวไม้เท้าคุณเหนื่อยนะ ตอนนี้ เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ คุณรู้สึกว่ารักครั้งนี้คุณถูกแทงข้างหลัง นะ เนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณ และคุณไปรู้ด้วยตัวเองนะคะ เขาไม่ยอมบอกเรื่องราวต่างๆ ที่เขาแบบทำขึ้นมานะคะ นี่คือสิ่งที่คุณน้อยใจนะคะ เดอะซัน นะ คุณยังมีเขาในใจอยู่นะ โกรธ แต่ว่ายังมีเขาในใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเลิกลากันไป คุณก็รู้สึกเสียดายในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะคุณมองว่าอนาคตน่ะ คุณกับเขามันน่าจะไปไกลมากกว่านี้นะคะ หนึ่งไม้เท้าสิ่งที่คุณคิดไว้คือ คุณขอโทษทีอะ คุณต้องการเป็นตัวจริงของเขานะ คุณต้องการความชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ผู้อ่านมองว่าคุณอาจจะรู้สึกน้อยใจแหละ แต่ถ้าเกิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คุณก็จะปล่อยไปแหละ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ คุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตา เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตอย่างที่บอกแหละนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ไพ่เดอะซันปิวล่วงนะ เดี๋ยวเก็บขึ้นมาให้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า แล้วบทสรุประหว่างคุณกับเขาอ่ะ ในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะ ดูบทสรุปหน่อยนะ บทสรุปคนมีประเด็นนะ บทสรุปออกมาในรูปแบบไหน สามถ้วย แปดเหรียญ ราชินีถือเหรียญ เก้าถ้วย ไฮพินเทส หนึ่งเหรียญ ราชาถือเหรียญ เจ็ดดาบ เด็กถือถ้วย สุดท้ายไพ่ The World ทุกคนนะ ผู้อ่านมองว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ นะระหว่างคุณกับเขาผู้อ่านมองว่ามันน่าจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกเนาะตรงนี้นะคะ เข้ามาแทรกในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นรักเก่าๆอย่างที่บอกหรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่มาข้องเกี่ยวในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันสั่นคลอนทำให้ความรักความสัมพันธ์เป็นรักในความลับหายพินเทศนะคะมองว่าจะมีการเคลียร์ปัญหานะมีเรื่องราวของการตัดสินใจมีเรื่องราวของการให้ความชัดเจนมองว่าคนที่เข้ามามีประเด็นระหว่างคุณกับเขาอะนะน่าจะพูดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะที่เข้ามาว่าไม่ได้เข้ามาเพื่อเรื่องที่แบบเป็นความรักหรือไม่ได้เข้ามาเพื่อเรื่องชู้สาวอาจจะเข้ามาเพื่อให้ช่วยเหลือเรื่องการงานหรือการเงินหรือเปล่านะคะอาจจะมีการติดต่อเข้ามาแบบนี้มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันไปต่อไม่ได้ทีนี้ในช่วงระยะเวลาที่คนสองคนไม่ได้ดิวกันไม่ได้คุยกันผู้อ่านมองว่า มันจะมีช่วงระยะเวลามีคนกลางนะไกลเกลี่ยหรือมีคนกลางประสานให้นะคะว่าตอนนี้นะคุณก็ยังไม่มีใครเขาก็ยังไม่มีใครถ้าเกิดว่าจะกลับมานะเขาสามารถกลับมาได้ไหมอาจจะมีคนพูดคนถามขึ้นมาแบบนี้บอกได้เลยว่าเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะเขาเรียกว่ามันเป็นความสัมพันธ์เหมือนจะจบลงนะแต่เป็นการจบลงที่ว่าวนกลับมานะคะเป็นการกลับมาของเขาก็ได้นะตรงนี้นะคะนะจะมีการกลับมานะทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะลงเอยอะนะคะนะมันจะลงเอยมันจะสรุปได้ดี นะเป็นการกลับมาของใครบางคนที่หายไปนะอย่างที่บอกแหละนะยังไงซะนะ มันก็มีเรื่องราวที่ว่าคุณสองคนอ่ะมันต้องดิวต้องจูนกันต้องมีบุคคลที่สามที่เข้ามาไกล่เกลี่ยให้อย่างที่บอกบางทีอ่ะนะคะการสื่อสารคนอาจจะมองไปว่าอาจจะแอบไปคุยอาจจะมีเรื่องราวที่แบบปิดบังโน่นนั่นแต่อาจจะเป็นเรื่องราวของการช่วยเหลือเรื่องเงินทองเรื่องการงานก็ได้นะผู้อ่านมองแบบนี้นะคะเป็นคนเก่าของเขาก็จริงแต่คนเก่าเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวนะคะระหว่างคุณกับเขาบทสรุปเนี่ยห่างหายกันไปก็จริงนะแต่สุดท้ายนะคะเขากลับมานะเนี่ย เป็นการกลับมาของใครบางคนอย่างที่บอกแหละนะคะกลับมาโดยที่คุณแบบคาดไม่ถึงไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้อะไรเลยนะก็จะมีบทสรุปในเรื่องของความลงตัวความลงเอยทุกสิ่งทุกอย่างนะความรักความสัมพันธ์มันก็ได้ไปต่อนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวมีนนะคะคนที่มีประเด็นเนาะแล้วคนโสดล่ะเป็นยังไงมาดูคนโสดหน่อยนะคะ ไม่ถูกใจใครนะคะทุกคนนะเป็นดวงโดยรวมเนาะ คนโสดเป็นไงเอ่ย เด็กถือดาบ Lovers นะคะ สี่เหรียญ ห้าไม้เท้า ราชาถือดาบไพ่ The World เจ็ดดาบ เก้าเหรียญเก้าไม้เท้าสุดท้ายนะคะ หนึ่งเหรียญผู้อ่านมองว่า คนโสดนะคะชาวมีนนะนะ คุณน่าจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรักหรือเปล่านะคะนะแต่คุณ move on ไม่ได้อะนะคะในเรื่องของความรักคนเก่าๆหรือเปล่าคุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่คนที่คุณเคยดีลอยู่อาจจะอยู่ในกลุ่มของธาตุลมก็ได้นะมิถุนตุลกุมและมีความเป็นเด็กมากกว่าคุณทุกวันนี้คุณยังกอดเขาอยู่เลยนะคะกอดในความรู้สึกกอดในความทรงจำนะคะคุณมีเขาในใจเสมอมานะเป็นใครก็ได้นะตรงนี้นะต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยนะความสัมพันธ์มันจบลงโดยที่แบบ ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกับว่าอยู่ดีก็หายไปนะคุณอาจจะมารู้อีกทีนึงว่าเขาน่าจะไปสานสัมพันธ์ซ้อนหรืออาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก่อนหน้านั้นทำให้คนโสดเนาะชาวมีนนะคุณเลยมองเรื่องอนาคตมองในเรื่องของการงานมองเรื่องของการเงินนะคะมองในเรื่องของธุรกิจเนาะช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องราวความรักแต่ถามว่าคุณยังคิดถึงคนเก่าคุณยังคิดถึงคนเก่าคุณยังรักคนเก่าอยู่เลยนะคะนะยังเอาออกจากใจยังออกจากความคิดของคุณไม่ได้เลยนะคะถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะจบลงแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจก็ตามนะมาดูว่าชาวมีนคนโสดนะคุณจะมีใครเข้ามาไหมในเดือนพฤษภาคมนี้นะ ราศีมีนจะมีคนเข้ามาไหม สิบไม้เท้านะคะสองถ้วย Chariot นะคะ เจ็ดถ้วยหนึ่งถ้วย ห้าไม้เท้าหกถ้วย The Star ราชาถือเหรียญแล้วก็สุดท้ายนะ Judgment นะผู้อ่านมองว่าชาวมีนคนโสดคุณไม่น่าจะโสดนะคุณน่าจะเจอใครสักคนจากการเดินทางหรือเปล่านะคะสิบไม้เท้าจากการงานจากการเดินทางการติดต่อสื่อสารคนคนนี้จะเป็นคนที่ต่างวัยนะคะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะต่างวัยต่างศาสนาก็ได้นะต่างชาติก็ได้ Chariot นะคะนะอยู่ในกลุ่มของงานราชการนะคะนะมามอบความรักความรู้สึกให้กับคุณทำให้คุณได้หวั่นไหวทำให้คุณได้กระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งนะคะนะดูอย่างหนึ่งนะมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ว่าอ่า คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก่อนหน้านั้นนะเหมือนจะมีบุญธรรมกรรมแต่งร่วมกันมาหรือเปล่าไพ่ Judgment นะคะขึ้นมานะจะมีการสานสัมพันธ์กันแบบรวดเร็วแล้วก็อาจจะมีเรื่องข่าวดีขึ้นมาก็ได้นะทั้งหนึ่งถ้วยทั้งสองถ้วยเข้ามาเนาะเป็นรักต่างวัยอะนะคะคุณจะเจอรักต่างวัยนะจากการเดินทางจากการงานนะคะมีการเปลี่ยนสถานะอย่างรวดเร็วเลยอาจจะคุยกันเล่นๆตอนแรกนะคะ ไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์นะก็จะมีสถานะมีความสัมพันธ์นะบางคนถึงขั้นสิบแปดบวกแล้วก็อาจจะได้ลงเอยถึงขั้นแบบมีงานมงคลงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์คนนี้นะคะชอบคุณมากเลยเขาบอกว่าเหมือนถูกตาถูกใจตั้งแต่เริ่มแรกเหมือนเป็นคู่กรรมคู่เวรเหมือนเป็นบุพเพสันนิวาสซึ่งกันและกันนะคะในสิ่งที่มองเห็นเนาะตอนนี้นะคะนะแนวโน้มน่าจะเป็นต่างชาตินะทุกคนเนาะนะคะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของงานราชการก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นกลุ่มในเรื่องของรัฐวิสาหกิจที่กึ่งราชการก็ได้นะทุกคนนะเอาละค่ะนะนี่ก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวมีนนะทั้งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดเนาะไม่ถูกใจใครยังไงต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะมันไม่ได้ถูกใจใครหรอกนะคะเพราะเราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ